สยามสามีการนาโศกสาร วันที่สิบสามเดือนตุลาพาใจมองหมู่เฮา พี่น้อง รวมขับร้องสดุดี พระบาทสมเด็จผู้เป็นเจ้าของชาวไทย ผู้มีหาไทยทรงเปี่ยมล้นด้วยเมตตา ผู้เป็นดังชน ลาทาง ชโลมหลังให้ชุ่มเย็น ทรงหลับพระเนตรและพระผ่อนพระกายา หมดห่วงราชาดำเนินสู่มรรคาลัยขอพระองค์ ทรงได้ ดับกิเลสในสังขาร ด้วยพระองค์นั้นทรงประกิจร้อยประการ หลักพันโครงการไม่ลดละพยายามทรงตรากรรม ทำการ ให้ความอบอุ่นหมู่บ้านเฮา พ่อแม่พี่น้องผู้ลำบากและกันดาร ท่านได้สงสารโปรดภาระและหนี้สินให้มีอยู่มีกิน ให้ทรัพย์สินที่มั่นคง ผู้ทรงเป็นปราชญ์ชำนาญศาสตร์กวีศิลป์ เป็นศิลปินอัคระแห่งดนตรี ให้พวกเรา นั้นมี ต้นแบบที่ดีและสร้างสรรค์ เป็นผู้ริเริ่มเครื่องประดิษฐ์กังหันลม แก้เหตุแห่งปมแก้ปัญหาของน้ำเนา เตือนสติ พวกเรา อย่ามักง่ายและใจ สั่ง ในน้ำนั้นมีฝูงหมูปลาได้อาศัย ในนานั้นใส มีรวงข้าวเหลืองสวยงามวาดวา อาราม งดงามตาหน้าเหลืองใส ด้วยพระองค์เป็นพุทธศาสนิก ชน บำเพ็ญกุศลตั้งในทางพระบิดรทำตามคำสอน เบญจศีลเบญจธรรม ปวงข้าพระองค์ตั้งสัจจะอธิษฐาน จะทำการงานตั้งอยู่ในความพอดี เลี้ยงดู ชีวิต เดินตามรอยความพอเพียง ชาวบัวตะพานน้อมก้มกราบไหว้ ด้วยการจากไปไม่หวนกลับอีกแล้วนะ ขอองค์พระบิดา นอนเป็นสุขในนิพพาน ขอราชวงศ์จงยืนนาน เป็นร่มโพธิ์ทองพี่น้องเถิน ขอราชวงศ์จงยืนนาน เป็นร่มโพธิ์ทอง พี่น้องเถิน
เมื่อแสงทองลาลับขอบฟ้าไกล น้ำตาคนไทย หลั่งไหลท่วมอุรา พระแม่แห่งสยามที่เปี่ยมด้วยเมตตา ทรงเหนื่อยเพื่อเรามา ตราบวันสุดท้าย ใต้ร่มพระบารมีนี้แผ่นดินร่มเย็น พระองค์ทรงเป็นดังแสงแห่งรักอันยิ่งใหญ่ ทั้งชีวิตพระองค์ท่านให้ไว้เพื่อคนไทย พระเมตตาไม่เคยสิ้นไปจากดวงใจเรา น้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยด้วยรักและภักดีสุดหัวใจ ลูกนี้เฝ้ารำพัน น้ำตาหลั่งพรั่งพรูด้วยความ ผูกพัน ขอพระองค์เสด็จ สู่สรวง สวรรค์ เสียงแห่งรักกึกก้องทั่วลาฟ้าไทย ร้อยดวงใจถวายความอาลัยพร้อมกัน ลูกของแผ่นดินทุกผู้ทุกคนต่างรำพัน น้อมเกล้า ถวายพระพรใน นิรันดร์แห่งพระบารมี น้อมส่งเสด็จด้วยหัวใจภักดีขอจงเสด็จสู่สวงสวรรคาลัยอันงามสี พระกรุณาธิคุณจะยังสถิตอยู่ในดวงใจดวงนี้ จะขอจารึกความดีไว้คู่พื้นแผ่นดินไทย ขอเดชะด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอถวาย น้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยจากชาวประชาคนไทยทุกดวงใจ ตั้งแต่นี้ต่อไป พระองค์จะสถิตยั่งยืนในใจ ไม่เสื่อมคลาย